จัดการคุณโกวิทดอกพิกุลครับแล้วก็มีสจนะครับท่านสจโลดชัยให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่สิทธิพนมทองครับแล้วก็ชื่นชอบซุปตาจอมบูครับรถถังจิตเมืองนนท์ครับ
เอาละครับคู่นี้ก็เขาบอกว่าเคยเจอกันแล้วนะครับตามประวัติโบวี่เล็กนี่เคยเอาชนะมานะครับมาดูกันว่าไฟนี้เฉิดฉายจะล้างตาได้หรือเปล่านะครับดาร์บี้แมตช์เมืองช้างนะครับคู่นี้เอาละครับถูกคู่เลยนะครับรูปร่างช่วงชกโบวี่เล็กจะได้สูงได้ลอยกว่าซ้ายกับขวานะครับเดินเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับจับตาดูดีๆนะครับมวยคู่นี้
โอ้โหนี่ครับแหม หัวซ้ายไปก่อนเลยครับโบวี่เล็กมาเดี๋ยวก่อนเฉิดฉายบอกมาเดี๋ยวก่อนมาเครื่องผมยังไม่ร้อนแล้วก็เรียนแจ้งรางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมเช่นเคยครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอยครับแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ทันที หนึ่งหมื่น บาท ส่วนจระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง สามหมื่น บาทครับ และกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้กับนักชกผู้บาดเจ็บจากแผลแตกอีกเข็มละห้าร้อยบาทนะครับวันนี้ต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยทางบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงตีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับผู้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
ยกที่หนึ่งนะครับ วันนี้นี่ช่วงแรกมวยสนุกเร้าใจเลยครับเชื่อว่าช่วงที่สองมวยมันวันศุกร์ของเรานี่ ความมันจะต่อเนื่องครับ มาดูคู่นี้นะครับถือว่าเป็นประเภทจังหวะฝีมือรุ่นใหม่ๆครับ ในการทำงานของทีมงานเพชรยินดี แข้งซ้ายครับโบวี่เล็กส่วนเฉิดฉายหรืออินซีเหล็กสิทธิ์พนมทองนี่ประเภท ตัวอาจจะนิดเดียวครับแต่ว่าดุดันแข็งแรงเลยครับ เอาซ้ายแม่โดดไปแม่ทำท่าทำท่าจุกซะแล้วครับกรรมการต้องนับเลยครับ ไหวไหมครับมาเตะเข้าไปที่ลำตัวกรรมการนับสู้ต่อได้เหลืออีกสี่สิบสองวิรอดไม่รอดครับมาชุดใหญ่โอ้โหย้ำไปที่ที่เดิมครับพี่บอล
ครับนี่แหละครับมายกแรกแกยังไม่ทันได้โอ้โหเกรงแล้วก็มาหาตอนนี้สารพัดนึกแล้วครับนึกอะไรคิดอะไรมาแบบนั้นเลยครับโอ้จาสุทันปรุเขตครับมาเพื่อความปลอดภัยของนักชกนะครับยุติเลยครับคุณหมอจิรศักดิ์ปุภาชาติครับไปดูอาการแล้วครับ นี่แหละครับว่าเรียกว่าไม่ทันระวังตัวแล้วก็โดนหวดเต็มชายโครงครับเดี๋ยวดูครับภาพช้ามันเกิดอะไรขึ้นนี่ผู้ชนะครับโอ้โหโบวี่เล็กซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับนี่โอ้โห
นี่แหละครับ ลวกเส้นแป๊บเดียวเองครับโอ้โหซูจีบะหมี่เกี๊ยว เรียบร้อยเลยครับ เช็คบินไปยกแรกครับ นี่ครับลูกพี่เขาครับคุณสุนทรเพชรเลื่อนครับเจ้าของสีเสื้อซูจีบะหมี่เกี๊ยว อ่ะพักแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาดูดูภาพช้าก่อนนะครับ เนี่ยครับซ้ายกระเตะได้น้ำหนักดีเหลือเกินครับโบวี่เล็ก เนี่ยครับจุกแล้วครับ แล้วก็ยัดเข้าไปชุดใหญ่ๆ ทั้งหมัดทั้งแข้งทั้งเข่าแหมก็เปิดตำรารับไม่ทันกรรมการเห็นว่าไม่ตอบโต้ครับ พอไม่ตอบโต้แล้วก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายได้ครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไฟหน้าค่อยสู้กันใหม่ครับไฟนี้ โบกมือก่อน